เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Chief Detective 1958 รับชมได้ทาง Disney+ Hotstar ในปี 1958 ภาพลักษณ์ตำรวจกรุงโซล โดยเฉพาะย่านจงนำตกต่ำย่ำแย่เข้าขั้นวิกฤต ตำรวจที่ควรอยู่ข้างชาวบ้าน และประชาชนตาดำๆ คนหาเช้ากินค่ำ กลับพากันรับสินบน ทำตัวเป็นสมุน คอยรับใช้ประธานใหญ่แก๊งนักเลงผู้ทรงอิทธิพล ระหว่างนั้น พักยองฮัน ตำรวจสายสืบตัวตึงจากโรงพักเล็กๆในฮวังชอน จังหวัดคยองกี ผู้โด่งดังปังเวอร์ เจ้าของฉายา นักจับโจรขโมยวัวเบอร์หนึ่งแห่งฮวังชอน ดังถึงขนาดที่ว่าได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ของจังหวัด เขาถูกย้ายจากภูธรเข้ามาประจำที่สถานีตำรวจจงนำในกรุงโซล มารายงานตัววันแรก พักยองฮันก็ถูกยูแทชอน หัวหน้าทีมสืบสวนรับน้องใหม่ ด้วยการส่งตัวไปจับกุมซันโมซานักเลงที่คุมตลาดจงนำ และเป็นสมุนตีนขวาของประธานอีจองแจ หัวหน้าใหญ่แก๊งนักเลงดงแทมุน เจ้าของฉายาพยัคฆ์ใหญ่แห่งบูรพาที่ทำร้ายลุงวัย 50 ปี พ่อค้าร้านขายผ้าในตลาดจงนำ ยองฮันแทบหมดกำลังใจเมื่อสอบปากคำเสร็จ แถมคนร้ายรับสารภาพเรียบร้อย แต่ผู้กำกับชเวดันชิก ตำรวจกังฉินกินสินบนตัวพ่อ กลับสั่งให้เขาปล่อยตัวซันโมซาไปอย่างหน้าตาเฉย แถมตำรวจทั้งโรงพักต่างก็กรูเข้ามาจับตัวเขาไว้ไม่ให้ขัดขวางการปล่อยโจร แต่อย่างไรพักยองฮันก็ไม่ท้อ เพราะมันยิ่งทำให้เขามีเหตุผลในการอยู่ที่โรงพักที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชันแห่งนี้ โดยการอุดหนุนเต็มอัตราของหัวหน้าอยู่ พักยองฮันได้รวบรวมสายสืบตัวตึง หัวรั้น จอมขบถแห่งสน.จงนำ ประกอบด้วยคิมซังซุน เจ้าของฉายาหมาบ้าแห่งจงนำ อันมีที่มาจากการชอบกัดคนร้ายที่จับตัวได้ พร้อมด้วยสายสืบฉลาดล้ำ ลูกคุณหนู บ้านรวยโคตรๆซอโฮจอง และตำรวจน้องใหม่ หนุ่มสายบวกวัยละอ่อนผู้แข็งแกร่ง โชคยองฮวัน มารวมตัวกันก่อตั้ง เป็นทีมสืบสวนสอบสวนหนึ่ง ประจำสถานีตำรวจจงนำ เพื่อต่อกรกับบรรดาคนชั่วที่ใช้เงินอุดปาก มัดมือตำรวจเลว และจัดการขั้นเด็ดขาดกับอิทธิพลของแก๊งดงแทมุน ชนิดที่ว่าพวกมันทำชั่วอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นกลับคืนไปอย่างสาสม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม